มาเริ่มที่ตำแหน่งผู้เล่นตัวจริงของสาวไทยเรากันก่อนกับเกมนี้ครับโค้ชดอสก็เลือกจัดหนักจัดเต็มคนแรกเนี่ยก็เป็นวิมลรัตนพันธ์ครับตามมาด้วยศศิภาพรพิมพิชายาพรพันธ์เกิดปราชญ์ชัชวรโมกศรีและทัดดาวนึกแจ้งซึ่งผู้เล่นตัวจริงที่เราลงมาในชุดนี้เนี่ยก็เหมือนกับเป็นการเน้นเกมรุกเป็นพิเศษและก็ต้องบอกเลยว่าสำหรับเซตที่1ครับตื่นตาตื่นใจกับฟอร์มการเล่นของสาวไทยเรามากๆนะครับเพราะมันเหมือนมีความฮึกเหิมแล้วก็มี confidence performance ของทีมเนี่ยมาตั้งแต่เกมที่เราชนะสวีเดนมา 3-0 เซตแล้วนะครับเกมนั้นเนี่ยผลงานดีมากแทบจะไม่มีความผิดพลาดเลยแล้วเกมนี้เริ่มต้นเซตแรกครับเป็นเนเธอร์แลนด์ที่รู้สึกว่าจะยืนเหนือกว่าเรานิดนึงทั้งความเด็ดขาดและก็เกม defense เนี่ยช่วงต้นเซตเนเธอร์แลนด์มาดีมากนะครับแต่สาวไทยเราก็ไม่ใช่ว่าจะยอมกันง่ายๆนะครับสาวไทยเราก็มีจังหวะโฉกแต้มมีจังหวะฉาบฉวยถึงแม้ว่าช่วงต้นเซตเองความเด็ดขาดเนี่ยมันอาจจะน้อยกว่าเนเธอร์แลนด์ก็ตามซึ่ง part ของเซตแรกมันจะแบ่งกันอยู่3 part ด้วยกัน part แรกเนี่ยเป็นช่วงต้นเซตครับคนที่โดดเด่นก็มีชัชชูออนมีศศิภาพรและก็มีบอลเร็วส่วน part ที่2ครับในช่วงกลางเซตเนี่ยกลายเป็นว่าศศิภาพรเริ่มมานะพอเข้ามือของตัวเองแล้วตีทีไรเป็นแต้มทุกทีนะครับแล้วเราก็ยังมีทีเด็ดจากลูกเสิร์ฟทีเด็ดจากจังหวะตีหัวเสาที่เราเด็ดขาดมากแล้วอีก part หนึ่ง part ที่3คือ part ช่วงท้ายเกมซึ่ง part นี้เนี่ยผมชื่นชอบมากเพราะแต่ละคนเนี่ยงัดเอาทีเด็ดของตัวเองงัดเอาความสามารถของตัวเองออกมาตีกับเนเธอร์แลนด์ได้แบบสุดมันสุดเหวี่ยงกันเลยครับโดยเฉพาะศศิภาพรจันทวิสูตรต้องยกให้เธอเลยจริงๆสำหรับเซตที่1นะครับคือเป็นคนที่เปลี่ยนโมเมนตัมของเกมนะจากที่เราตามอยู่ 3-4 คะแนนกลายเป็นว่าโค้ชดอสมีการแก้เกมขอเวลานอกครับแล้วขอได้ผลด้วยพยายามหาจังหวะ timing เล่นว่าเฮ้ยจังหวะแบบไหนเราตีแล้วเนี่ยมันสร้างความปั่นป่วนให้กับเนเธอร์แลนด์มากที่สุดซึ่งเราก็สามารถทำได้นะครับคือเล่นหน้า4คนเกมรุก4คนเนเธอร์แลนด์เองก็งงเลยครับตอนนั้นสำหรับเซตที่1นะเฮ้ยสาวไทยเราเล่นยังไงกันเนี่ยคือตามบล็อกกันไม่ทันไม่ว่าจะจ่ายใครทุกคนตีดีหมดเลยนะครับจ่ายพิมพิชยาก็ตีได้แต้มจ่ายชัชจวนเนี่ยชัชจวนก็ตีได้แต้มนะครับหรือแม้แต่จ่ายศศิภาพรปืนใหญ่ของเราครับตีไปทีไรมันป่วนแนวรับของเนเธอร์แลนด์ได้ทุกช็อตทุกแต้มเลยและถึงแม้ว่าจะเป็นเนเธอร์แลนด์ครับที่ออกนำเรามาตั้งแต่ต้นเซตจนถึงช่วง20แต้มสุดท้ายตอนนั้นเนี่ยเราเองก็ยังไม่ถอดใจนะครับถึงแม้ว่าเนเธอร์แลนด์จะออกนำไป 4-5 แต้มก็ตามแต่ก็เริ่มพยายามไล่มาทีละแต้มบวกกับความฮึกเหิมบวกกับเสียงเชียร์และก็บวกกับบรรยากาศที่เรียกได้ว่าเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังครับเหมือนมาดันหลังช่วยสาวไทยเรานะจนสุดท้ายไล่ตีเสมอได้และก็มาไล่แซงอีกในช่วง2แต้มที่มันเด็ดขาดมากโดยก็เป็นการสับเปลี่ยนดึงจังหวะของพรพันธ์เลยครับไม่รู้ว่าจะให้ใครจริงๆผมดูเนี่ยก็ยังไม่รู้เลยว่าพรพันธ์จะให้ใครครับเราวิ่งหลอกกันแบบโอ้โห4คนเกมรุก4คนที่วิ่งหลอกไปจนทำให้สุดท้ายเนี่ยศศิภาพรครับตีย้ำไป3ทีนะก่อนที่จะทำแต้มปิดเซตแรกให้สาวไทยเราชนะเนเธอร์แลนด์25-23 คะแนนแม่เป็นเซตที่ อลังการนะครับอลังการมากสำหรับเกมนี้ ซึ่งผู้เล่นที่ทำแต้มสูงสุดของเซตที่1ครับก็เป็นศศิภาพรนะทำไป7คะแนนจากเกมรุก6จากการเสิร์ฟ1อันดับ2เป็นวิพิชยาครับทำไป6อันดับ3เป็นชจรทำไป5แล้วก็ทัดดาวทำไป1เป็นเกมรุก4คนที่โค้ชตั้งใจเพื่อมาเล่นเกมนี้เลยส่วนในเซตที่2ครับเซตนี้ก็ถือว่าเป็นอีก1เซตนะที่เราทำได้แบบชนะใจแฟนๆทั้งสนามเลยในช่วงเริ่มต้นเซตมาครับเหมือนเนเธอร์แลนด์เองเขาจะมีการแก้เกมและก็เห็นจุดอ่อนของไทยเราทำแต้มขึ้นนำเนี่ย 4-5 แต้มเลยไม่ใช่น้อยๆกับรูปเกมที่มันสูสีแบบนี้กับการนำ 4-5 แต้มแต่ว่าเนเธอร์แลนด์เขาสามารถทำได้นะครับตอนนั้นสาวไทยเราแก้ไม่ตกนะเหมือนที่เรายังใช้แท็กติกกับเซตแรกฝั่งเนเธอร์แลนด์เขาเปลี่ยนแท็กติกไปแล้วมันก็เลยทำให้การจะตามจับบล็อกการจะเล่นเกมรุกเนี่ยทำไม่ได้จนโค้ชต้องมีการแก้เกมอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วพอแก้เกมมาแล้วก็มีการทำแต้มได้มากขึ้นนะครับทำ1แต้มบ้าง2แต้มบ้างไล่มาทีละแต้มก็เลยทำเอาเนเธอร์แลนด์เนี่ยชุลมุนกันอยู่พักหนึ่งเสียแต้มไปเรา2แต้มติดต่อกัน3แต้มติดต่อกันบ้างแล้วมันก็ลดเหลือช่องว่างเนี่ยเพียงแค่1แต้ม2แต้มเท่านั้นโดยเฉพาะมีอยู่ช็อตหนึ่งที่ผมชอบมากนะครับกับจังหวะที่เนเธอร์แลนด์เขาตีลงมาแบบแรงมากแต่ว่าเรา defense บอลขึ้นมาแล้วก็ศศิภาพรครับสวนด้วยปืนใหญ่เป็นแต้มที่ฝรั่งเองก็ไม่คาดคิดว่างัดขึ้นมาได้ยังไงซึ่งรูปเกมการเล่นของฝั่งเนเธอร์แลนด์เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงเยอะมากนะครับเซตแรกเขาจะเน้นตบแรงไว้ก่อนแต่เซตนี้ไม่ได้มีการเน้นตบแรงเลยครับแต่ว่าจะดู timing และก็ฉวยโอกาสเล่นจังหวะหยอดกับช็อตที่สาวในเรานั้นถอยหลังตั้งรับรอที่จะ defense บอลขึ้นมาเนเธอร์แลนด์ก็เล่นลูกแบบนี้เยอะมากนะครับเราจะเห็นกันได้เลยกับเซตนี้ถ้าเกิดใครได้ดูนะเขาจะไม่ค่อยตีลูกหนักลูกแรงเท่าไหร่ประกอบกับสาวในเราก็มีความผิดพลาดแล้วการตามบล็อกหน้าเน็ตด้วยส่วนสูงที่เกือบ2เมตรของฝั่งคู่แข่งเนี่ยมันทำให้การเล่นของเรามันยากขึ้นนะครับถึงแม้ว่าพรพันธ์จะมีการดึงจังหวะและก็เปลี่ยนผู้เล่นชุดที่2ลงมาก็ตามแต่เล่นไปเล่นมาครับกลายเป็นว่าโมเมนตัมมันตกไปฝั่งเนเธอร์แลนด์และก็ทำแต้มทิ้งห่างสาวไทยเรา20-13 คะแนนคือมันห่างเยอะมากเซตนี้ก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าการแก้เกมของเนเธอร์แลนด์เนี่ยมันแบบพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยแล้วการจ่ายบอลของเขาเนี่ยจะไม่ได้ค่อยจ่ายหัวเสาแล้วนะครับโยกดัมริงมายืนตำแหน่ง3เมตรกลางแล้วก็คอยตีระยะ3เมตรซึ่งก็มีตัวหลอกบอลเร็วบ้างมีตัวหลอกหัวเสาบ้างพอดึงบล็อกของเราไปได้แล้วจังหวะตีโล่งๆเนี่ยเขาไม่พลาดแน่นอนครับพยายามตีกดลงทุกจังหวะโดยเป็นช็อตที่รับยากมากแต่ไม่ใช่ว่าสาวในเราไม่พยายามนะครับก็พยายามทำกันทุกแต้มอย่างพิพิชาเนี่ยตีแล้วตีอีกสติพรก็ตีแล้วตีอีกตีจนแบบเอาจนได้แต้ม2ครั้ง3ครั้งก็ยังเอาจนได้แต้มก็มีแต้มไล่มาบ้างนะครับ14แต้ม15แต้มแต่ว่าสุดท้ายในเซตนี้ครับกลายเป็นฝั่งของเนเธอร์แลนด์เอาชนะสาวในเราไปได้25-17 คะแนนไล่ตามไม่ทันจริงๆนะครับช่องว่างเนี่ยมันห่างเยอะเกินไปถึงแม้ว่าเราจะมีแรงฮึดเนี่ยแต่มันก็ ไล่ไม่จนตามไม่ทัน ส่วนในเซตที่ 3 ครับ เซตนี้โค้ชออสเองก็เลือก rotation ตัวเซตนะ และก็มีการส่งน้องยูฟ่าเนี่ยลงเล่นเป็นตัวจริงด้วย ซึ่งก็ทำเอาคู่แข่งเนี่ยไม่คาดคิดเหมือนกัน แล้วสาวเราเริ่มต้นเซตมาถือว่าทำได้ดีครับ ออกนำก่อน 13-0 คะแนน การ rotation ผู้เล่นแบบนี้ครับ มันทำให้รูปเกมการเล่นของเรามันถือว่าแตกต่างนะครับ แตกต่างแล้วมาเน้นจังหวะบอลเร็วมากขึ้นโดยหัตถยาเนี่ยพิษสงร้ายอยู่แล้วนะครับ เล่นบอลเร็วคู่กับณัฐนิชาเนี่ยเข้าขากันดีเหลือเกินเป็นแท็กติกของโค้ชออสแหละ ซึ่งก็ป่วนเกม defense เกมรับของเนเธอร์แลนด์ได้เป็นอย่างดีครับ บวกกับพิมพิชยาความมั่นใจเหมือนมากับเซตนี้นะครับ มีการตีที่ทะลุทะลวง แล้วก็มีเกมการบล็อกรวมไปถึงจังหวะเสิร์ฟที่ค่อนข้างเน้นเป็นพิเศษกับการตัดเกมรุกคู่แข่งที่สำคัญเลยครับคือความเด็ดขาดเซตนี้เนี่ยเราเด็ดขาดตั้งแต่ช่วงต้นเซตโมเมนตัมมันก็เลยมาความฮึกเหิมมันก็เลยมา กลายเป็นว่าเล่นไปสักพักหนึ่งครับถึงช่วง10แต้มแรกสาวได้เราออกนำก่อน9-6 คะแนนเป็นแต้มที่เราได้ติดต่อกันมา 3-4 คะแนนเลย และอีกหนึ่งสิ่งที่เราต้องชื่นชมและก็คารวะหัวใจของนักกีฬาสาวไทยเรากับเซตนี้เลยครับคือการที่ไม่ยอมแพ้จริงๆ ถึงแม้ว่าเนเธอร์แลนด์เนี่ยเขาจะมีการแก้เกมมาก็ตามครับแล้วลูกตบลูกขึ้นบล็อกแต่ละจังหวะเนี่ยเป็นสิ่งที่รับมือยากมากนะครับเพราะเราเสียเปรียบทุกอย่างได้เปรียบเพียงแค่เล่นในบ้านเท่านั้น แต่ก็ยังมีความฮึกเหิมอยู่โดยเฉพาะแต้มที่มันแรนรี่กัน 3-4 จังหวะแต้มนั้นยังตราตรึงใจผมอยู่เลยครับกับจังหวะที่เนเธอร์แลนด์เนี่ยจวนจะได้แต้มอยู่แล้วแต่ว่าศิริพรครับล้มงัดขึ้นมาจังหวะแรกดอกแรกเนี่ยงัดขึ้นมาได้เนเธอร์แลนด์ก็ย้ำอีกศิริพรก็งัดขึ้นมาอีกครับและก็กลายเป็นว่าแต้มนั้นเนี่ยสาวไทยเราสามารถทำเป็นคะแนนได้มันก็เลยสร้างพลังความฮึกเหิมสร้างโมเมนตัมที่แข็งแกร่งมากขึ้นกว่าเดิมเกมรับของเราเริ่มเหนียวมากขึ้นนะครับแล้วเกมรุกเด็ดขาดมากขึ้นโดยเฉพาะช่วงท้ายเซตเนี่ยแต้มที่20เป็นต้นมาครับพีพิชาเองก็มีความดุดันอีกคนนึงก็เป็นศศิภาพรครับส่วนชัชวรนั้นเหมือนจะมีอาการบาดเจ็บแต่โค้ชก็ยังส่งลงสนามได้อยู่เพราะมีการ recovery เสร็จแล้วเนี่ยมาช่วยเติมเต็มเกมรับเกม defense ให้กับสาวไทยเราโดยโค้ชออสจำเป็นต้องเปลี่ยนครับเพราะในช่วงเวลาท้ายเซตเนเธอร์แลนด์ก็เริ่มที่จะไล่จี้แต้มเรามาเหมือนกันจากที่เรานำห่าง2คะแนนเนี่ยกลายเป็นว่าเหลือเพียงแค่1คะแนนแล้วมีโอกาสที่จะตีเสมอสาวไทยเราได้แต่ว่าสุดท้ายครับเซตนี้ต้องยกความดีความชอบนะให้กับศศิภาพรอีกแล้วสำหรับแต้มสุดท้ายจริงๆครับเพราะว่าสามารถทำคะแนนปิดเซต 25-23 คะแนนครับชนะเนเธอร์แลนด์จนได้ในเซตที่3ของการแข่งขันโอ้โหต้องชื่นชมจริงๆกับเซตนี้ดูแล้วเนี่ยเหมือนจะไม่มานะสำหรับศศิภาพรเองครับเพราะเนื่องด้วยเราเนี่ยเน้นหัวเสาฝั่งขวาเป็นพิเศษแต่พอโค้ชออสเนี่ยมีการ rotation เปลี่ยนผู้เล่นส่งพรพันธ์มาส่งทัดดาวมาเหมือนฝั่งเนเธอร์แลนด์ก็พะวงเหมือนกันว่าเราจะเล่นรูปแบบไหนกันแน่แล้วลูกสุดท้ายเราก็จ่ายบอลให้กับศศิภาพรครับตบลงไปแบบไม่ไว้หน้าถึงขั้นโค้ชเนเธอร์แลนด์ส่ายหัวกันเลยทีเดียวกับจังหวะนี้ก็เลยส่งผลให้สาวไทยเราครับพลิกขึ้นนำ2-1 เซตแต่ว่าในเซตที่4ของการแข่งขันครับเนเธอร์แลนด์มาแบบไม่ไว้หน้าไทยเราเลยเหมือนกันนะ เขาออกนำไทยเราก่อนเนี่ยด้วยการเล่นที่แม่นยำและมีความเด็ดขาดกับเกมรุกแต่ว่าสาวไทยเราเองเหมือนจะมีข้อผิดพลาดเยอะมากสำหรับเซตนี้แล้วพอมันพลาดเนี่ยพลาดกันไปทั้งทีมเลยนะครับหลุดกันไปทั้งทีมมันก็เลยทำให้แต้มเนี่ยห่างเยอะนะครับห่างถึง7คะแนนเลยถึงแม้ว่าโค้ชอ๊อตจะมาแก้เกมแล้วแต่รูปเกมมันเร็วเกินกว่าที่เราจะแก้ไขได้คือพอมันไหลเนี่ยมันไหลไป3แต้มเลยใส่แต้มเลยมันแก้ไม่ทันแก้ไม่จนก็เป็นฝั่งเนเธอร์แลนด์ครับที่ทำแต้มทิ้งห่างสาวไทยเราในช่วงท้ายเซตถึงขั้นโค้ชอ๊อตต้องมีการ rotation ส่งอัจราพรลงมาส่งน้องเฟิร์นลงมาหรือว่าส่งธนัชชาลงมาแต่ตียังไงก็ไม่จนไม่ผ่านบล็อกนะครับบล็อกใหญ่จริงตี3ครั้งบ้าง4ครั้งบ้างเนี่ยเอาเนเธอร์แลนด์ไม่อยู่เอาไม่ลงเซตที่4นี้ต้องยอมจริงๆนะครับว่าเขาแก้เกมมาดีมากเอาอยู่แทบทุกจังหวะและเซตนี้สาวไทยเราก็แพ้ไป 25-10 คะแนนดูเหมือนแต้มจะห่างนะครับแต่เหมือนเรายอมตั้งแต่17แต้มแรกเพราะว่าโดนนำห่างเยอะเหลือเกินซึ่งโค้ชอ๊อตเองก็เลยเลือกที่จะเอาผู้เล่นชุดหลักของเรานั้นมาบดกับเนเธอร์แลนด์ในเซตที่5ของการแข่งขันโดยในเซตที่5นี้ครับก็สู้กันด้วยความเด็ดขาดจริงๆนะครับไม่ใช่ว่าสาวไทยเราไม่เด็ดขาดเราก็เด็ดขาดมากแต่ว่าเนเธอร์แลนด์เนี่ยก็เด็ดขาดมาเช่นเดียวกันครับตีลูกเดียวเนี่ยส่วนใหญ่เนเธอร์แลนด์จะได้แต้มส่วนไทยเราต้องตี2จังหวะขึ้นไปกว่าจะที่ได้แต้มกับเซตตัดสินนี้ก็มีการโหมทุบสัพพะกำลังเลยครับไม่ว่าจะเป็นหัตถยาพอลงมาแล้วเนี่ยบอลเร็วของเรามีประโยชน์มากโดยเฉพาะบอลไหลสั้นไหลยาวครับที่เล่นงานบล็อกของเนเธอร์แลนด์ได้พอโค้ชเห็นรูปแบบการเล่นของเราที่โจมตีเกมรับเนเธอร์แลนด์ได้แล้วครับก็มีการสับเปลี่ยนเอาทัดดาวลงมาแทนหัตถยาและถือว่าแก้เกมได้เด็ดขาดมากๆนะครับพอเปลี่ยนตัวปั๊บจากที่เราโดนนำอยู่3คะแนนครับไล่ตีตื้นจนตีเสมอได้สำเร็จแบบทันตาเห็นเลยโอ้โหช่วงนั้นโมเมนตัมมันเทมาฝั่งเราทุกอย่างทั้งการตีอัดบล็อกของเนเธอร์แลนด์แล้วบอลมันเด้งไปลงหรือแม้แต่จังหวะเสิร์ฟเนี่ยตัดเกมรุกได้ดีมากนะครับอาวุธหลักของเราในเกมนี้ก็คือจังหวะเสิร์ฟที่เริ่มต้นได้ดีจนพลิกขึ้นนำ11-10 คะแนนครับโอ้โหตอนนั้นบรรยากาศเนี่ยดุดันอะไรก็อลังการครับเนเธอร์แลนด์ก็รู้สึกว่าจะเสียโมเมนตัมโค้ชเนี่ยด่ากันยับเลยส่วนฝั่งไทยเราครับก็มีความฮึกเหิมมี confidence ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความมั่นใจโดยเฉพาะจังหวะแต้มที่ฮึกเหิมที่สุดครับก็คือจังหวะเสิร์ฟของทัดดาวกับการตีเสมอ 14-14 คะแนนมันเป็นแต้มที่ทำให้สาวไทยเราอยู่ต่อในเวทีเซต5แต่สุดท้ายครับโอ้โหน่าเสียดายมากกับเซตนี้แต้มนี้เพราะเป็นฝั่งเนเธอร์แลนด์ครับที่มาเบียดเอาชนะเราได้ในแต้มเดียว 16-14 คะแนนโอ้โหมันเป็นเกมที่ดุเดือดมากๆนะครับแต่ว่าเราก็ทำเต็มที่แล้วครับแพ้เป็นแค่2แต้มเท่านั้นยังการันตีผ่านเข้ารอบ16ทีมสุดท้ายของการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกได้ก็ต้องไปลุ้นกันในรอบต่อไปว่าจะไปเจอใครระหว่างญี่ปุ่นหรือว่าเซอร์เบียรอชมรอติดตามกันได้เลยนะครับเอาล่ะในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับสาวไทยเราแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยแล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย